ค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ jk พามาชมกับ Nissan อเมร่า ปี สองพันสิบสาม คันนี้จัดไปราคาเบาๆค่ะ จบสดนะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้ด้วยค่ะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ นอกจากไม่เคยติดแก๊สแล้วนะคะ เดิมๆมาโรงงานมาแล้วนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ประหยัดมากค่ะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ รถวิ่งมาน้อยค่ะ ใช้งานได้สบายสภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียว เครื่องวิ่งดีนะคะ วิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนด้วย ทรงสวยประหยัดกว้างๆนะคะ ดูภายในกันต่อเลยค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ รถยนต์คันนี้บอดี้สวยไม่มีชนนะคะ สีสวย แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ สนใจจบสดไปดูตัวจริงได้ค่ะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เล่มชุดโอนมีให้ครบนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า ก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงนะคะ ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง แอดมินขอแนะนำให้เดินทางไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ